นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นชารีติชิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนชารีติชิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุ เมณชาลีติชิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโภคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเม นชาลีติชิมพลีจมหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาผะวันตุเมนชาลีติชิมพลีจมหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาผะวันตุเม นชารีติชิมพาีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนชารีติชิมพาีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโปชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโปมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติชิมพาีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม นณชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถาม,มามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเม นัชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาผลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาผูชนาพวันตุเมนัชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาผลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาผูชนาพวันตุเม ณชาลีติชิมพลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม นชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม นณชาลีต <ersch> ิชิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมณชาลีติชิมพารีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพรลาพลังมามาโพคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม นชาลีติชิมพลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโพคมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเม นชาลีติชิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโูคมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพหูชนาพวันตุเมสสสาาาธธธุุุ